และนี่ก็คือรีสอร์ทร้างที่ว่ากันว่าเฮี้ยนที่สุดในประเทศ คนที่เคยมาพักที่นี่ต่างก็เจอเรื่องราวแปลกประหลาดมากมาย จนทำให้หลายคนอยู่ต่อไม่ได้ ผมเคยมาที่นี่กับเพื่อนๆ เพื่อมาพิสูจน์ว่าที่นี่มีผีจริง ๆ หรือเปล่า เพราะชาวบ้านแถวนี้ต่างเล่าว่าที่นี่เคยมีคนมาล่าท้าผีอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครได้กลับออกมา นี่รู้อะไรไหม ผมน่ะเป็นคนที่ชอบทำกับดักมากๆ ผมเลยทำกับดักขึ้นมาเพื่อจะจับผีตัวนี้ และแล้วผมก็ดักจับอะไรบางอย่างได้ แต่ว่ากับดักที่ผมทำในตอนนั้น มันดูแรงไปหน่อย เลยทำให้ผมกับผองเพื่อนต้องรีบหนีออกมากลางคัน แล้วตอนนี้คุณคิดจะกลับไปอีกไหมครับอ๋อณตอนนี้คงยังไม่เข้าไปหรอกครับ เพราะผมต้องไปทำธุระก่อน ธุระอะไรเหรอครับ งานศพครับ ศพผี ศพแช็กกี้ และนี่ก็คือเรื่องราวอันสยดสยองที่กลุ่มของพวกเขาได้เจอ หลังเข้าไปลองดีกับสถานที่แห่งนี้ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed นะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Garry's Mod นะครับผม <laughs> และตอนนี้เราก็อยู่ใน map ของอะไรแบ็ค <laughs> ของอะไร
คือรีสอร์ทนะครับ
วู้นะฮะ HD ด้วยนะฮะเป็นแบบทำใหม่ ใช่ป่ะเหมือนเราจะเคยเล่นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาทำใหม่เป็น HD ใช่ไหม แล้วดูบรรยากาศสิ
นานเป็น10 ปีแล้ว
นาน โหแบบเรามา rerun เลย แต่คนไม่ครบเหลือมีคนใหม่เข้ามาคือเจ้าหมาจูนะครับ ใช่ไหมเพื่อน
ไหน
<laughs> ชื่อหมาดูหน้าดิดูหน้า <laughs> หมาวู้เลยอะโอเคมาเดี๋ยวเรา มาพิสูจน์กันว่าบ้านร้าง นี่เขาเรียกบ้านร้างหรือโรงแรมโรงแรมนะโรงแรมร้างแห่งนี้
รีสอร์ท
เขาจะเฮี้ยนขนาดไหนวะ นะเขาจะสู้พวกเราได้หรือเปล่านะป่ะทุกคน
ว่า
เริ่ม
ยินดีต้อนรับสู่รีสอร์ทของเรา
นี่พนักงาน สวัสดีครับผม
มึงเห็นหน้ากูปะ
ได้
เออเนี่ยตอนนี้กูนั่งกัดปากแบบเนี้ยอืม
สว่าความกลัวเข้าครอบงำโอเคเรามา อุ้ย ใครปิดประตูอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ย แม็กมึงนั่นแหละ แม็ก ไอ้แม็ก สวัสดีโอ้โห
เปิดไฟฉายยังไงอะ
F กด F ไปเนี่ย
กดตัว F ไฟดูไม่ได้ไหมเนี่ย
ก็น่าจะดีนะไปให้ ผู้เล่นใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ของเราคือ คุณมาร์ค ไปก่อนเลยประตูนี้ไป พ่อหนุ่มทางนี้ อะไรอ่ะ
โอ้ my god
โอ้โหทางมันอย่างมืดอ่ะเดี๋ยวมึงเปิดแล้วมึงไปเลย
Storage
ปิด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 ไปนู่นก่อนหลังเคาน์เตอร์
ไปดู หลังเคาน์เตอร์มา เราด้วยนะเราด้วย
ไม่มีอะไรเลย นี่
มันโล่งมันโล่งโจ้ง
รองเท้า
god ขนลุกเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ของ เปล่าไม่เป็นไรเฮ้ยตรงนี้มี
เดินตรงไป
door
เชียวดรอนี่ย่อแปลว่า
ประตู
เอ้ยว่ะ
โอ้ my god
แล้วกะล่ะอุ้ย
เอ้ยเอ้ยทำไมสั่น เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์พูดกับงูหรือเปล่า
คนลุก
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว มึงจะปิดประตูดิปิดประตูทำไมอ่ะ
เออปิดทำไม
ปิดประตูที่วะ
เออเอ็มแน่
แม่ขอให้มึงโดนผีหลอกไอ้สัส นี่ ตามยายมาพี่ยายไม่กลัวแล้วฮะ
นู่นมันให้ไปตรงประตู storage
ทำไมรู้
หน้าเราแม่งน่ากลัวผี
อุ้ย ไม่ดิมันนี่ตรงนี้เปล่านี่ตรงนี้โอ้
ไหนไหนไหน
my god
ไหน มึงอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ยโอเคไป
นี่ตรงนี้เนี่ย
ไป
นี่ถ้าไม่มีหัวนี่ไม่เห็นตัวกันเลยนะ
อุ้ยข้างบนที่อะไรอ่ะ แน่นึกว่าลูกกระตายหนุ่ม
นี่ประตูเนี้ยประตูเนี้ยอะไรอ่ะ
ข้างบนจะมีคนก็ได้นะครับ ที่นี่
ห้องเก็บของห้องเก็บของห้องเก็บของ
เฮ้ยล็อก
ไหนมึงอยู่ไหน
ยังไม่ได้เข้าเลย
ไปห้องเก็บของเข้าไป
ก็ storage ไง
อุ้ยมันล้อมกันยับเลยอะ
ว้าว
โอ้ my god โอ้
แม่เข้าไปเลยเปิดเข้าไปเลยเพื่อน หน้าเดินชิบหาย
โอ้ my god อุ้ย
โอ้มีซาตานด้วยซาต อะไรอะ
Circle Summoner
What the fuck เจ้านะ เดี๋ยวซัมมอนแล้วอุ้ยเฮ้ย
อะไร
ประตูเปิดก็กลัวว่ะ เฮ้ยมันเปิดได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ประตูนี้ก่อนปะไปนี่ก่อนปะทุกคนนี่ประตูนี้ประตูนี้
ไหนประตูไหน
นี่
มีเสียงมันมีเสียง
ไหนพวกมึงเอาอยู่ไหน
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
นี่เก้าอี้ว่ะมึงว่าเก้าอี้มันจะมาปะ
ไม่มาหรอก
อุ้ย
อุ้ยหมาไอ้เหี้ย ไอ้เวน
ไม่มาเลยไม่มาเลย
แค่นี้ก็เอานะ
ยังมันเอาทุกเม็ดเลย
แค่นี้ก็เอา
มันเอาทุกอย่างเลยว่ะไอ้เชี่ยมัน
แค่นี้ก็เอานะ
นั่งได้เหรอ
แล้วตรงเนี้ย
นั่งไม่ได้
มันไม่ได้ไปแย่งเขานั่งมึงจะโดนหรอก ไหนกูเข้านี่
โอเคในนี้ไม่มีอะไร
โอเคประตูนั้นมึงเข้าเลยมาร์ค
โอ้
ดูนี่มีอะไร
ย
เฮ้ยกะโหลกเด็กเฮ้ยเอากูเฮ้ยเอาโอ้ว้าวโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเก็บได้ด้วยเหรอ
my god
แปลว่าเป็น quest ดิ
เออใช่
ถ้านั้นเรา
เก็บ
ไปที่อีกหนึ่ง
ห้าอัน
เหลืออีกสี่อันเหลืออีกสี่อัน
โอเคไป4 อัน เอาไปเลยเดี๋ยวเราไปทางตรงนู้นต่อ
ตรงนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้
ไม่ได้มันตรงเนี้ยเปิดไอ้ room 1 ถึง 6ว่ะโอ้มีห้องอีกแล้วโอ้โหดูดิ
อุ้ย
ประตูอะไรเงี้ย
ว่างเกิน
แล้วเราเปิดได้ครบไหมอันนี้เปิดไม่ได้ว่ะ
ปิดเลย
ห้องนี้เปิดไม่ได้
ใช่ใช่ประตูนั้นเปิดไม่ได้
แล้วห้องเนี้ย
อัน7 ถึง 12เก็บไว้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคแม่งบังคับ
ก่อนเราต้องไป1 กับ 6ก่อน
เวยในแม็กเปิดเป็นคนเปิดอะแม็กเปิดประเด็นก็จัดเลย อย่าหันหลังมานะ
เออ
มาดิ
มาดิโอ้โหให้คนกล้าเข้าเลย
ไป
ไม่มีหรอกไม่มีอะไรหรอก
อุ้ย
ไม่มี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 
ไอ้เชี่ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรอย่าเด้อย่าเด้ซื้ออย่าเด้
อย่าเด้ออย่าเด้อ
แค่นี้แค่นี้จิ๊บจิ๊บแค่นี้จิ๊บ
กะโหลก
อุ๊ย
ไปมาร์
ห้องแรก ไม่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 
คเชื่อกูไม่มีเชื่อกูตากล้องอยู่กับมึงไง
ไม่ไม่ไม่
อืม
จะมีได้ไง
อุ้ย
เฮ้ย
ศพเออ
เชี่ยภูผาราตรีหรือเปล่า
มึงว่ามันจะลุกวะ
ไม่มาร์คพิสูจน์ดิไอ้มาร์ค
ไม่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 
มาพิสูจน์เร็วเฮ้ยไม่กลัวไม่ต้องกลัวตากล้องอยู่2 คนแล้วเนี่ย
อันนี้ต้องมึงอันนี้ต้องมึง
กูอีกแล้ว
เอออันนี้ต้องมึง
อุ้ยมีเสียง อุ้ย
มันแทงมันทิ่มแทง
โอ้ โดนแทงอ่ะ โอ้ศพแม่งทำเหมือนจริงป่ะ เล่นเปียโนได้ป่ะ ไม่ได้
เฮ้ยศพก็น่ากลัว
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะแม็กจะทำอะไร
ย่อย่อ
อ๋อ
ย่อ
ไป
ย่อ
ศพย่อศพ
ออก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 
ศพก็ไม่เว้นในเว้นนี่
ไป ไปเข้าห้องแรกแล้วห้องสอง
ห้องสองแม็กจัดการเพื่อนเดี๋ยวห้องสามกูเอง ไป
แล้วก็ห้องสี่ถึงห้องหกก็เป็นไอ
อ่ะนะ
โอ้โหจะไปกูเยอะห้องเดียววะโอ้ยมันตากผ้าว่ะเฮียไม่ตากข้างนอกวะไม่อาบหรอ แม็กเข้าไปเก็บผ้าเขาดิ
มองซ้ายมองซ้ายมองขวาไม่มีทางสะดวก
อ๋อ
นี่
โอเคไปเลย
มา
ไป let's go
ไป เอ้า
เออไอ้เหี้ยเออแม่งก็
เอ้ย
เอ้ยแม่งรอดแม่งรอดแม่งรอด
โชคดีว่ะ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 
ห้องสามกูไม่น่ารอดแล้วแหละ
สวิตช์กดได้ด้วย
เฮ้ย ใช่เหรอ
แต่ไฟไม่ติด
เอ้าห้องนี้ไปได้อุ้ยกระโหลกแดง
ไปเก็บเก็บเก็บ
ใคร เก็บกระโหลกคนแรกอะไปดิ
ไม่ก็ใครเก็บก็ได้
ไป ไม่ใช่ใครเก็บคนแรกก็เก็บไปดิ เดี๋ยวเข้า <laughs> เก็บให้ครบไงอาชีพเป็นไงอุ้ย <laughs> เก็บคนแรก
ไหนกะโหลกแดงไม่มีกะโหลกแดง
นั่นนั่นนั่น ตรงนั้นน่ะ
มันเป็น summoner มันให้เก็บเพิ่มไอ้ควาย
อ๋อ โอเคโอเคแล้วไปไง
ไอ้เหี้ย แล้วแบบ
ผมมันทำ
นี่
เฮ้ยขวานซิ่ง
ขวาน
เฮ้ยเก็บได้ปะ
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้ว่ะโถนั่นเป็น item มึงจะสับผี ไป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 ออกไปห้องสามใครห้องสามวะไอ้มาร์ควะ
มึงไงมึงดิ
มาร์คก็เอา
ไป
มึงอยู่ปะเนี่ย
กูเสียตอนเปิดประตูแล้วมัน
เฮ้ย
เออ
โผล่
ย้ำมาเลยอ่ะ
จุ้มแช่มานะไอ้สัตว์ เว้ย
โอ้โหไอรอดอีกแล้ว
เฮ้ยจิบจิบป่ะโด
โน่นประตูนู้น
แมวไหน
นี่ประตูเนี่ยขวาประตูขวาเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เปิดประตูขวาเลย โอ้โหมีรอยเลือดด้วย อ้าวมี error อันเบลเลอร์เนี่ยกูอะ
ของกูไม่มีนะ
อ้าวชี้หาละอุ้ย
อุ้ย
เอ๊ะ
เกือบแล้ว
โอ้ my god ดีนะยืนตรงริมนี้พอดีกูเกือบเป็นเครื่องเส้นสังเวยแล้ว
เกือบตาย เกือบเสียงของเวย กูจะลิ้นพันกันเลยดูสิ ไม่มีแล้วว่ะ
อ่า
โอเครอดไปห้องสี่ใคร มึงอะ
ห้องสี่ก็ไอ้แม็กไง
อ้าวไม่มึงไม่ใช่เหรอไปเอ้ยอันนี้ไม่มีห้องสี่
ฮะ
ห้องสี่ไม่รู้ว่าลองเข้าไปดิอ้าวห้องนี้มึงเปิดไป
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เอา
เดี๋ยว
เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยข้างไหน
นี่ห้องสี่อยู่นี่
ห้องสี่ไป
ใช่ เก็บไว้ก่อนเอ้าใครเปิดประตู
แม็กไปเอ้ยมาร์คไปมาไปพร้อมกันพร้อมกันมึงอย่าเดินหันหลังดิไอ้ฮี่
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
โอเคโอเคอุ้ยโห
อี เบลจะออกมาปะเนี่ยเอ้ยกระโหลกแดงจ้า
ไหนไม่ใช่ ไหนมีเหรอเก็บเหรอ
เก็บแล้วเก็บแล้ว ออกมาแล้วเนี่ย2/5แล้ว
โอเค
ไอเอาขี้ออกไปแพง
โอเคห้องนี้กูรอด
<laughs> กราฟฟิตี้ขี้ ไปไหนต่ออะ
ไอ้ต่อไปไอ้แม็ก
แม็กห้องนี้ป่ะ
เอาเมื่อกี้กูนำ
เออว่าไม่ต้องมึงดิ
เอาเหรอ
โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยห้องนี้ก่อนห้องนี้เดี๋ยวเพิ่งไป
อะไรก็ห้องห้าไง
มันอันนี้มันห้องสี่เออใช่ห้องห้าไป
นี่อีก เฮ้ยตุ๊กตา
กระตุกตาอันนาเบลหรือเปล่าอุ้ย
อะไรกัน
เย้
เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วกูเห็นเงานิดเดียว แกโดนแน่แกโดนแน่มันเงาอะไรทุกอย่างอ่ะเปิดประตูเลย
กูกรี๊ด
ห้องน้ำไม่ใช่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำบ้านใครเป็นใหญ่ขนาดนี้เลยวะเนี่ย ห้องน้ำรวมนี่หว่า
กูกรี๊ด
มานี่มานี่มานี่ห้องน้ำก่อน
ที่มีกะโหลกเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยกระโหลกแดง
เก็บเลยเก็บเลยใครเก็บก็ได้
มันคืออะไร bandage อะเหมือน bandage
ไม่ไอ้นี่มันเป็น Circle Summoner
โอ้สมบูรณ์
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูกรี๊ดกูกรี๊ด
<laughs> มึงโดนแน่มึงโดนมาหนึ่งครั้งไงอะไรครับตากล้อง
ไอ้มึงเห็นใช่ไหม
เห็นเลยอุ้ย
อุ้ย โดนไหมไหนแม็ก
ตายปะเจ็บปะ
ไม่ตายเจ็บ
โอเค
แต่ไม่ตาย
เจ็บใจ ออกจากห้องนี้ดีก้ว่า
เอ ย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ตรงนี้
เอานี่ห้องนี้
ทำไม ไอ้ไปตาม
เย้
ห้องหกกูอีกแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ตามมานะเพื่อน
มองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวา
เฮ้ย มีคนปะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ไอ้รอดอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดวิทยุอ่ะ
เปิดวิทยุสื่อสาร
ปิดได้ไหมขอปิดได้ไหมอะ อะไรอ่ะ
ไอ้มึงลองมาดูตรงเตียงดิ
อะไรวะ ทำอะไรอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
อ่ะสวัสดี เอาแค่นี้เหรออ้าวพังเลย
ไม่มีไรไม่มีไร
อะไรวะ
โถ่เอ้ย
อะไรวะแต่แล้วทำไมต้องเป็นกูที่เจอ
<laughs> ไม่เห็นเก่งเลยห้องเนี้ยยังเรายังปะ
เฮ้ยกูหลง
โอ้ยห้องนี้แบบ จะไป
ไหนมามามา
ไปเลย
อ๋อมันเป็นต่อไอ้ประตูใหญ่นี่ปะ
อ๋อเอ้ยแต่ว่าห้องนี้ไม่เคยมานี่
อุ้ย
อุ้ย
เออ
อุ้ย dining room
ใครหัวเราะอ่ะ เอาไปเลยโอ้โห
โอ้โหเปิดได้ด้วย
เดี๋ยวห้องนี้
ขวาก็ไปเอาห้องนี้กัน
โอ้โห
โอ้ยเชี่ยห้องนี้น่าจะยาวว่ะไปเลยปะ ไปเลยไปเลยไปเลย และตอนนี้
ตาแตะตาแตะตาแตะ
อะไร
คุณแม็ก
ตาแตะตาแตะ
อุ้ย Devil Flower
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยมันปริศนาเหรอ
ใช่
เอ้ยโอ้โหมี puzzle ให้เล่นด้วย
แปลว่าเราต้องจำเอ้ย โอ้ห้องน้ำไม่สัตว์เลย
โอ้โห ห้องน้ำ
ไปเลยกูเข้ามากูเข้าเอง
โอ้โห ไม่เอ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะอ่านสิ อุ้ย
The Sinful One
เฮ้ย โอเค
Ring
ไม่มีอะไรว่ะ
on the above
Google เป็นภาษาไหม
โอ้โหเยอะเขียนเยอะด้วย Insult
มันต้องปลดล็อกประตูนี้เหรอ
อืมใช่มันต้องกดตามแบบสัญลักษณ์ไงนะ
แสดงว่าเราอาจจะต้องไปหาตามห้องจุดต่างๆก่อน
ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวา
เออแล้ว
A B เลย
หรือว่าไอ้ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามวะตามไอ้นี่เลยอ่ะ อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่าเราขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะ อันนี้เปิดได้ปะ อ๋อนี่กลับมาห้องนี้แล้วเพื่อน ห้องเก่า
อ๋อเป็นทางเชื่อม
อ๋อมันเปิดไม่ได้ไงห้องนี้ตอนแรก
นี่ต้องไปตรงนู้นต้องไปตรงนู้น
ไปประตูแดงมา ประตูแดงปะ เปิดเพลงนี้กูอยากฟังเพลงแล้วอ่ะสวย ไปทุกคนตามมา
อุ้ย
อุ้ย โหห้องนี้แม่งอย่างเละเลยว่ะ ชิอะไรเป็นขี้เลย
อะไรอ่ะหนอนเหรอ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นถั่วลิสง <laughs> ถั่วพระสงฆ์อ่ะ
ทำไมกิน
แล้ว
โอ้ห้องครัว
ขนมแล้วไม่ทิ้งขยะกันครับ
ตีก้นนั่นเนี่ยฮะนี่เข้ามาเลยเพื่อนเนี่ยใครเข้าไป
โอ้โหไอสัตว์ตกใจ error ตัวเบลอเลย
ใช่อ่ะกูเออว่ะ error กูมี
ไหน ผมไม่เห็นมีอะไรเลย
error อ่ะ
ไม่มี
error ตัวเบลอเลย เนี่ยโอ้ย
อะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีหยอก
อะไร
เสียง
หยอกหยอกหยอก
โอ้โถเอ้ยโอ้ห้องเย็นอีกแล้วเข้าเลยปะ
เอาดิ
เข้า เห็นมีอะไรห้องอุ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรข้างบนอ่ะ
เฮ้ยกะโหลก
กระโหลกแดง
สามอันแล้ว3/5แล้ว
เฮ้ยเจ๋ง
ผมคิดว่าถ้าเก็บครบห้าอันมันจะมีอะไรไหม
ไปดีกว่า
กูอาจจะแปลงร่างก็ได้
กูว่า ไป Summer War Summer War
เป็น ultimate jet ray
แล้วป่าอย่างจู
อ่า
เฮ้ยเขาได้ว่ะไปปะ ไป
เอาติดติด
เฮ้ยห้องนี้หรือเปล่าที่เข้าไม่ได้อ่ะ
มีบันไดด้วย
จริงด้วย
เฮ้ย
มาห้องนี้ว่ะ ขึ้นบันไดก่อนปะ
เดี๋ยวดิข้างล่างดูให้ครบก่อน
เออว่ะข้างมีข้างล่างด้วย
อ๋อ 7กับ 12นี่ไง
ใช่ปะข้างล่างปะเพื่อน มาดิ ข้างล่างอยู่ไหนวะ
ข้างล่างไหนวะ
นี่
ฝั่งนี้ปะ
ไหนก็ตรงนี้มาแล้วไม่ใช่หรอ
นี่ไงนี่โอ้โหเอาไม่ได้เข้ามาแล้ว ก็ที่เป็นกดรหัสไงโธ่แม่ก็ลืมอีกแล้วเราอะฮะ
เข้ามาแล้วไง เออ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีเมื่อกี้เห็น
ไม่นี่มาทางนี้มาทางนี้
ไหน
ไอ้
แค่
ไหน
นี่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 
ผับเนี่ยเหรอ
เอ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยอะไรเนี่ย
เข้าเลยปะ
ตัวเราก็มองกันยากชิบหายเลย
เออ
กูเอ้ย
ไม่มีอะไร
โถ่ย
ไม่มีไม่มีกระโหลกโอ้ยเหี้ยกูโดนอีกแล้ว
โอ้ย โดนทิ่มไปดิ
กูรอด
ทำไมเราไม่ตายนะ เราอาจจะเป็นผีก็ได้นะเว้ยเราแบบว่า เราเป็นวิญญาณที่เร่ร่อนอยู่ หน้าที่แห่งนี้โอ้โห